สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำพะโล้ค่ะ พะโล้อันนี้ไม่มีสูตรนะคะ สูตรตามใจฉันค่ะเพื่อนๆ เราไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ เราผัดสามเกลอให้มันหอม เหลืองแล้วเราก็เอาหมูใส่ลงไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนผัดสามเกลอนะคะเพื่อนๆ สันคอค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะเด้อ สันคอก็แซ่บคือกันค่ะ ใส่หมูสามชั้นก็แฮ่งแซ่บค่ะพี่น้อง ละลายในปากเลยล่ะค่ะ บ่มีสูตรเด้อค่ะพี่น้อง เอาสามเกลอ พริกไทยกระเทียม รากผักชี ผัดให้หอมแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่หมู ใส่สันคอหมูเอาลงมาผัดค่ะ พะโล้ไข่เป็ดเด้อค่ะ บ่แม่นไข่ไก่เด้อค่ะเด้อ แซ่บคือกันค่ะ บ่มีสูตรเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาโลด จำเข้ามาค่ะเพื่อนๆ จำแล้วมา ทำ ทำกินค่ะพี่น้อง เอาให้มันแซ่บค่ะพี่น้อง ผัดให้เหลืองๆหอมๆ ใส่ได้ คลุกเคล้าให้มันเข้า เข้ากันนะคะพี่น้อง แล้วเราก็ตักใส่หม้อที่น้ำเดือดๆ อ่า ใส่แล้วค่ะ พอมันเดือดเราก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้มันจนเปื่อยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ต้มเอาไว้สักพักหนึ่งเราก็ ใส่คะนอไปก้อนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ใส่อันนั้น ใส่ไข่เป็ดที่เราต้มเตรียมเอาไว้ ใส่หม้อลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนว่ามันสุก จนว่ามันเข้าเนื้อแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปดูกัน มาที่นี่เราสิใส่ไข่เป็ดที่ต้มเอาไว้แล้วค่ะพี่น้อง ใส่ไข่เป็ดเด้อค่ะบ่ใส่ไข่ไก่ ไข่เป็ดมันสิแซ่บกว่าไข่ไก่นิดจักหน่อย แต่ว่าผู้ใดมักไข่ไก่ก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้ค่ะบ่ว่ากัน มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะ ช่วงนี้มีหยังก็กินแล้วค่ะ เลือกบ่ได้แล้วค่ะยุคนี้ ยุคโควิดนี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะจนไข่มันออกสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ไข่เป็ดเราเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ หมูเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เราชิมรสชาติเอาเด้อ มักหวาน มักเค็ม มักหวานน้อย เค็มน้อยก็เติมเอาค่ะเพื่อนๆบ่มีสูตรดอก ทำกินเอง ตอนนี้เข้าที่แล้วค่ะ ไข่เป็ดเป็นสีน้ำตาล หมูก็เปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง พะโล้ พะโล้แบบบ้านๆค่ะ กินง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ทำได้เด้อค่ะเด้อ ทำง่ายๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม เสร็จแล้วค่ะ พะโล้ของเรา น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ